สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนช่องหมอโต๊ดนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปโอกาสความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุดินธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ ปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้นะครับ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอไพ่พลังงาน 10 ใบให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ พลังงานของไพ่ใบแรกเป็นพลังงานของโอกาสความรักครั้งใหม่ เป็นพลังงานของความทุ่มเท ความเอาใจใส่ เป็นพลังงานเหมือนการติดพันธนาการกับความรู้สึกต่างๆ ความพยายามและความทุ่มเท หรือมีพลังงานความรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆ มากขึ้นของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ เป็นพลังงานของการที่6ดาบ เป็นไพ่แห่งการ move on ออกมากับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมา คุณอาจที่จะ ออกมากับความปัญหากับสิ่งที่ผ่านมา ปัญหาที่ไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาที่ คุณได้ผ่านมาแล้วกับความรู้สึกต่างๆ กาลเวลาจะเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ เป็นพลังงานของกห้าดาบ การเลิกลา การหย่าร้างความไม่เข้าใจ การที่มีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ยอมถอยออกมากับความรู้สึกนะครับ เป็นพลังงานของ King of Wands ราชาถือไม้เท้า เป็นพลังงานของราชาแห่งไฟ ความขยัน ความตั้งใจ ความมุ่งมั่นในตัวของคุณ คุณเป็นคนที่ขยัน คุณเป็นคนที่ตั้งใจ คุณเป็นคนที่ทุ่มเทกับอะไรแล้วว่าคุณทุ่มเทเต็มที่ทำเต็มที่ในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจโอกาสแห่งเส้นทางของคุณนะครับ เป็นพลังงานของ Page of Cup เป็นพลังงานของอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะมีคนที่น้อยใจกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมากับความพยายามกับความทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่ง เป็นพลังงานของดูมูล เป็นโอกาสเส้นทางแห่งทางเลือกของคุณ ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ กับทางเดินข้างหน้าอาจจะมีพลังงานความเศร้าความเสียใจ คุณอาจที่จะเลือกทางเดินที่มีความสุขให้กับตัวของตัวเอง การโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง สิ่งต่างๆของตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานของ Strength ความเข้มแข็งในตัวของตัวเอง คุณเป็นคนที่ดูแลใครแล้ว คุณพร้อมที่จะดูแลและปกป้อง พร้อมที่จะ ทุ่มเทให้ทุกๆอย่างนะครับ เป็นไพ่ของพลังงานของ Queen of Wands เป็นพลังงานของไพ่คู่ อาจที่จะมีพลังงานของโอกาสความรักครั้งใหม่ อาจที่จะได้พบเจอกับคนที่อยู่ในสายงานเดียวกันก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของคนที่มีความมุ่งมั่น คนที่มีความตั้งใจคล้ายๆกัน ราชินีถือไม้เท้าเนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์ คนที่มีลางสังหรณ์ เป็นคนที่ มีความรู้สึก การคาดคะเนเป็นลางสังหรณ์ ในอนาคตของคุณได้นะครับ เป็นพลังงานของจัสติกความเท่าเทียมความยุติธรรม กฎแห่งความยุติธรรมนะครับมีพลังงานของจัสติกเนี่ยความยุติธรรมต่างๆ กับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะมีพลังงานความคิดว่ากับสิ่งที่ผ่านมามันไม่ได้ยุติธรรมกับเราหรือเปล่านะอาจที่จะมีพลังงานแห่งการที่ ชอบจัดระเบียบวางแบบแผนถึงเรื่องอนาคตให้กับตัวเอง เป้าหมายในชีวิตของคุณนะครับ เป็นพลังงานของ Knight of Cup กัลยาณมิตรที่ดีนะ เป็นพลังงานของกัลยาณมิตรที่ดีจะเข้ามาในตำแหน่งอนาคต เป็นการพบเจอคู่คนที่เข้ามาคอยดูแลคอย support ซึ่งกันและกัน คอยเอาใจใส่และคอยทุ่มเทซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพลังงานของใต้สำรับเป็นไพ่ของหนึ่งดาบ เป็นพลังงานของความจริง ความชัดเจน ความที่ ชัดเจนกับความเป็นจริง ชัดเจนกับความเป็นไปนะครับ เป็นพลังงานของความลับไม่มีในโลก ท่านไม่รู้วันนี้ วันหน้าก็จะมีพลังงานการรับรู้ความจริงบางอย่างนะมีพลังงานของ ทางเลือก สิ่งที่คุณจะเลือกโอกาสของคุณ การทำความเข้าใจผลลัพธ์แห่งสิ่งที่ได้ตามมา ทางเลือกของคุณนะมีพลังงานของ แรงบันดาลใจ ในตัวของตัวเอง ความที่เหมือนผลักดันตัวของตัวเอง การก้าวไปข้างหน้าในตัวของคุณนะครับ ของชาวธาตุดินนะ เป็นไพ่พลังงานของไอพลังงานแห่งน้ำแข็ง เป็นความยุ่งยากและคับข้องใจในช่วงนี้ ความอึดอัด ความคับข้องใจ เป็นการที่ต้องการการค้นหาความชัดเจนในตัวของตัวเองนะครับ อาจที่จะมีพลังงานแห่งการ move on ออกมากับความรู้สึก กับสิ่งที่ผ่านมา กับสิ่งที่ผิดหวัง ความพยายามและความทุ่มเทต่างๆ มีพลังงานแห่งการพบเจอคู่ที่เข้ามาสัญญาซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพลังงานของ Knight of Cup เนี่ยเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ ธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ เป็นพลังงานของความที่จะมีพลังงานของคนที่เข้ามาสัญญากันไว้ เคยสัญญา เคยเป็นคู่กันที่จะมีการที่เข้ามาเติมเต็มความเอาใจใส่และความทุ่มเทซึ่งกันและกัน การ move on ออกมา ความเข้มแข็งในตัวของคุณ เป็นพลังงานของ Strength เนี่ย เป็นคนที่ทำอะไรได้ทุกๆอย่างนะเป็นคนที่เก่งในทุกๆด้านนะ หรือช่วงนี้ชาวธาตุดินอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องงานความรับผิดชอบสิ่งต่างๆมากกว่าก็ได้นะครับขอดูพลังงานของอดีตที่ผ่านมา ของชาวธาตุดินก่อนนะครับ เป็นพลังงานของ 8 ไม้เท้า เป็นพลังงานการติดต่อการสื่อสารที่จะมีพลังงานของการติดต่อการสื่อสาร การปิดกั้นการบล็อก การมีกำแพงกับอดีตที่ผ่านมา มีพลังงานการเริ่มต้นใหม่ ความสดใส ความสุข ความสมหวัง ความสำเร็จ ในสิ่งที่คุณหวัง ในสิ่งที่คุณตั้งใจ มีพลังงานของ The Sun เข้ามา เป็นพลังงานความสำเร็จที่รอคุณอยู่นะหรือมีพลังงานการที่อดีตที่ผ่านมาคุณอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องความสุขของตัวเอง ความสดใส ความร่าเริง มีพลังงานการเริ่มต้นสิ่งดีๆ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่มือของคุณ เป็นพลังงานของ The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์ เป็นไพ่แห่งการที่เทกับความรู้สึกกับปัญหาที่ผ่านมากับความทุกข์กับความเศร้ากับความเสียใจ ลงสายน้ำไปละการกลับมาดูแลตัวของตัวเอง การกลับมามีศรัทธาในตัวของเราเอง เป็นแสงดาวแห่งศรัทธา ศรัทธาในตัวของตัวเองนะครับ เป็นไพ่แห่งเหมือนมีออร่าแห่งความสุข ออร่าแห่งความสมหวังนะ การปิดกั้น การมีกำแพง การบล็อกกับความรู้สึกกับความทุ่มเทกับสิ่งที่ผ่านมา ทุ่มเทให้เท่าไหร่ ไม่เคยเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพลังงานของ Queen of Swords ราชินีถือ ดาบราชินีแห่งลม เป็นไพ่แห่งการที่เคยให้โอกาสกับใครแล้วไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ในโอกาสที่ให้ไปมีโอกาสเนี้ยมีไว้ให้กับคนไขว่คว้าโอกาส มีไว้ให้กับคนปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเอง ซึ่งกันและกัน หรือมีคนที่เคยผิดสัญญากับอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะครับ คุณอาจที่จะตัดเขาออกจากความรู้สึกแล้วก็ได้ มีพลังงานความดื้อความรั้น ความเอาแต่ใจ ก็ได้นะการแอบสืบแอบส่องมา มีพลังงานของการวนกับการ พยายามประคับประคอง ในความรักในความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะ โอกาสใหม่ๆ7ถ้วยเป็นพลังงานของโอกาสใหม่ๆ โอกาสและสิ่งดีๆ คุณจะเลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเอง เป็นโอกาสที่คุณจะต้องไขว่คว้าให้กับตัวของตัวเองนะครับ เป็นไพ่ของ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้ว มันก็คงเอากลับคืนมาไม่ได้ กับความผิดหวังกับใครสักคนหนึ่งกับความเสียใจกับการที่เหมือนตอนเนี้ยคุณอาจที่จะมีพลังงานความรู้สึกที่มีกำแพงกับความรู้สึก ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับคนใหม่ๆ หรือเปล่า ยังมีพลังงานแห่งการที่ยังมีความรู้สึกที่มันเหมือนกับอดีตที่ผ่านมา มันยังมีพลังงานแห่งความเจ็บความ พังกับความรู้สึกอยู่ก็ได้ การกลับมาดูแลตัวเอง การกลับมารักตัวเอง เป็นพลังงานของไพ่ King of Wands ราชาถือไม้เท้านะครับ เป็นไพ่แห่งการที่โฟกัสถึงเรื่องความมั่นคง ทางด้านการงานของคุณก็ได้นะ การงานของคุณ กับสิ่งที่คุณอาจที่จะชัดเจนให้กับตัวของตัวเองนะกับการฝ่าฟันไปข้างหน้าของคุณ กับความพยายามที่ผ่านมา โอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณนะครับ Eight of Cups โอกาสแห่งการที่จะมีคนที่เข้ามาเติมเต็ม คนที่เข้ามาเอาใจใส่ คนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดี จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ในอนาคตข้างหน้านะครับ มีไพ่ของพลังงานของคนเก่าๆ คนเดิมๆ คิดถึงวันเวลาที่ไม่มีกันและคิดถึงวันเวลาที่คุณเคยดูแลเขา คิดถึงวันเวลาที่คุณเคยเอาใจใส่เขา คิดถึงเราที่เคยพูดถึงเรื่องอนาคตด้วยกัน มีพลังงานของการวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะที่จะมีพลังงานแห่งการคิดถึงวันที่มันอาจที่จะสายไปหรือเปล่ากับความรู้สึกนะ กับความรู้สึกตอนเนี้ยคิดถึงวันที่สายไปหรือเปล่า กับการที่คุณอาจที่จะมีความสุขที่อยู่กับตัวเอง กับการที่คุณเทปัญหากับความรู้สึก กับความนิ่งในตัวของคุณ นะกับความนิ่งต่างๆ กับความตั้งใจและความมุ่งมั่นไปข้างหน้าของคุณแล้วก็ได้ มันมีพลังงานการปิดกั้น การมีกำแพง การมีความ รู้สึกที่มันยังมีกำแพงกับความรู้สึกกับสิ่งที่เขาทำให้เราผิดหวังเขาทำให้เราเสียใจในวันเวลาที่เราเดินออกมาไม่เคยแคร์กับความรู้สึกในวันเวลาที่เราทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่งในวันเวลาที่เราทำให้กับเขาอะไม่เคยหันกลับมาเห็นคุณเห็นค่าไม่เคยหันกลับมามองไม่เคยหันกลับมาแคร์กันในวันเวลาที่เรา move on ออกมาและเข้มแข็งที่กับตัวเองและโอกาสใหม่ๆโอกาสและสิ่งดีๆรอให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรอยู่นะครับเป็นพลังงานของโอกาสแห่งการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นสิ่งดีๆ นะรอ คุณอยู่พบเจอคู่สัญญาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเข้ามาเป็นคนที่ทุ่มเทซึ่งกันและกันนะครับขอดูพลังงานของปัจจุบันนะครับเป็นคนที่เข้ามาทุ่มเทและคอยฝ่าฟันไปด้วยกันอดทน นะคนคนนี้อาจที่จะ เคยผิดหวังกับความรักมันก็ได้มีพลังงานของความคิดถึงอยู่นะมีพลังงานของความการเลิกลาการหย่าร้างการจบกันออกมานะครับขอดูพลังงานปัจจุบันของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับเป็นพลังงานของโอกาสความรักครั้งใหม่เป็นยังไงบ้างนะครับเป็นไพ่ของ5ดาบการเลิกลาการหย่าร้างการจบออกมาการยังมีพลังงานแห่งการที่เหมือนยังมีพลังงานแห่งการที่ มีความรู้สึก ที่ยังผิดหวังอยู่ก็ได้นะครับเป็นพลังงานของ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า Queen เหรียญเป็นคนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์นะ ราชินีถือไม้เท้าเนี่ยคนที่มีเซนส์ในความรู้สึกของคุณตอนนี้คุณอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องต่างๆความรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินการเห็นคุณเห็นค่าในตัวของเราเอง Queen of Pentacles เนี่ยเป็นพลังงานของความนิ่งมีเสน่ห์ในแบบของคุณไม่ว่าจะเป็นการที่ดูแล สิ่งต่างๆรอบๆตัวของคุณไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองของมีค่าทรัพย์สินที่เพิ่มพูนของคุณนะครับเป็นไพ่ของคามา คามานี่เป็นไพ่แห่งการกระทำผลแห่งการกระทำใครทำอะไรไว้จะได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นนะ การกระทำก็คือพฤติกรรมและการกระทำต่างๆของคนหนึ่งที่ทำให้หลักกับเรามานะอาจจะมีพลังงานการจบเลิกลาการหย่าร้างกันออกมามีคนที่ผิดสัญญากับความรู้สึกต่างๆนะมีพลังงานของการที่ฝ่าฟันไปข้างหน้าของเราการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆของเราอีกครั้งหนึ่งเป็นพลังงานการเดินทางหรือมีพลังงานการพบเจอคู่สัญญาจากอดีตชาติก็ได้นะครับเป็นคามากับจัสติกเนี่ย เป็นการที่พบเจอคู่สัญญากัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาเริ่มต้น ดูแลซึ่งกันและกันเอาใจใส่พร้อมที่จะฝ่าฟันต่ออุปสรรคไปด้วยกันหรือมีพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่ากันก็ได้นะครับเป็นพลังงานของคิงดาบเนี่ยอาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่รับข้าราชการการฝ่าฟันแพทย์หมอพยาบาลก็ได้นะครับเป็นพลังงานการเดินไปข้างหน้าของเราเองนะเป็นพลังงานไพ่จะเป็นการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเรียนรู้ในความรักในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณอาจที่จะ กลัวถึงความการที่มี อีโก้ใส่กันนะที่เคยมีอีโก้ใส่กันมีพลังงานของคนเก่าๆคนเดิมๆนะคนที่เคยบล็อกคนที่เคยปิดกั้นคนที่เคยมีกำแพงกันไปรู้ถึงผลแห่งการกระทำแล้วก็ได้นะ เป็นพลังงานของ The Star นะครับ ความสุขความสมหวังการมองถึงอนาคตของเรา The World เป็นพลังงานของไพ่ Major ใบสุดท้าย โอกาสต่างๆเนี่ยโอกาสแห่งการเรียนรู้และโอกาสแห่งการเริ่มต้นประสบการณ์ที่ผ่านมา จะทำให้เราเติบโตไปข้างหน้ากับความรู้สึกที่ผ่านมาคุณอาจที่จะเข้มแข็งกับความรู้สึกเด็ดเดี่ยวและชัดเจนกับตัวของตัวเอง เป็นคิงถือดาบเนี่ยความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมากับความทุ่มเทกับสิ่งที่ผ่านมา กับความอดทนกับสิ่งที่ผ่านมาก็ได้นะ กับการที่คุณจะเข้มแข็งให้กับตัวของตัวเอง เพื่อก้าวเดินสู่เส้นทางของเราเอง เพื่อก้าวเดินสู่โอกาสใหม่ๆ โอกาสที่คุณอาจที่จะต้องเลือกโอกาสที่เป็นของคุณเองจริงๆนะ มีโอกาสและทางเลือกของคุณอยู่นะครับ เป็นพลังงานของ9ถ้วย ความไม่เติมเต็มหรือมีพลังงานของความมีเยื่อใยซึ่งกันและกันยังตัดกันไม่ขาด อาจที่จะมีคนเก่าๆเนี่ยคิดถึงวันเวลาที่คุณเติมเต็มเขาคิดถึงวันเวลาที่คุณเคยเอาใจใส่เขา เห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีกัน คุณคือคนที่ ทุ่มเทเขาดีที่สุด ทุ่มเทเขาดีที่สุดในวันเวลาที่ไม่มีคุณแล้วเขาอาจที่จะเบื่อกับความรู้สึกต่างๆของเขาอยากกลับเข้ามาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อกันและกัน คุณคือคนที่เอาใจใส่ คุณคือคนที่ทุ่มเทให้แก่กันและกัน แต่ตอนนี้คุณจะไม่รีบร้อนกับความรู้สึกต่างๆ และคุณจะเป็นการที่มองถึงการกระทำของคนคนหนึ่งที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน โอกาสแห่งเส้นทางของคุณ โอกาสแห่งชัยชนะ โอกาสแห่งการทางเดินไปข้างหน้าของคุณแล้วก็ได้ หรือมีพลังงานของคิงเนี่ยคุณอาจที่จะ ตัดเขาออกจากความรู้สึก แล้วก็ได้นะ เขากลัวคุณจะไม่ให้อภัยเขาหรือเปล่ากับความรู้สึกต่างๆ ตอนเนี้ยเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่จะต้องทุกข์กับความรู้สึก รู้ถึงผลแห่งการกระทำในวันเวลาที่ไม่มีกันแล้ว ในวันเวลาที่ขาดบางสิ่งบางอย่างที่ขาดหายไปนะครับขอดูพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่จะเข้ามานะครับ ขอพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์นะครับ เป็นพลังงานของ Knight of Swords ความพยายามการฝ่าฟันการเดินไปข้างหน้าการฝ่าฟันต่ออุปสรรคไปข้างหน้านะครับเดทจบเลิกลาเพราะไม่ จบเพื่อเริ่มต้นอะไรบางอย่างในตัวของเราเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆความจริงความชัดเจนต่างๆนะครับเป็นพลังงานของ7เหรียญที่จะมีพลังงานของช่วงนี้อาจที่จะได้พบเจอพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับเป็นพลังงานของเดทเนี่ยเป็นคนที่เคยจบมาคนที่เคยเลิกลามาก็ได้นะคนที่จะมาวางลงหลักปักฐานไปด้วยกัน7เหรียญเนี่ยมองถึงรากฐานมองถึงอนาคตไปด้วยกันทุ่มเทไปด้วยกันสร้างด้วยกันนะครับเป็นพลังงานของ10เหรียญเป็นความเป็นครอบเป็นครัวการที่มีเงินเก็บที่มากขึ้นทรัพย์สินที่เพิ่มพูนในช่วงนี้ของชาวธาตุดินนะการที่สะสมทรัพย์สินเงินทองสิ่งมีค่าของคุณนะเป็นพลังงานการโฟกัสถึงสิ่งต่างๆความสุขความสมหวังมีคนที่จะเข้ามาเติมเต็มห่วงใยซึ่งกันและกันนะ กาความนิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาสิ่งดีๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางคู่อธิษฐานขอพรกันมานะ เป็นคู่คนที่มีสัญญา เป็นคู่คนที่มีศีลที่เสมอกัน เป็นคนที่เข้าใจซึ่งกันและกันนะ เข้ามาเริ่มต้นด้วยกัน แต่คุณจะดูถึงสถานการณ์ของคนที่จะเข้ามาทุ่มเทซึ่งกันและกัน เอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพลังงานของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาหมุนเปลี่ยนเวียนไป วันเวลาจะไม่มีวันหยุดหมุน การที่เหมือนมีพลังงานของกงล้อโชคชะตาเนี่ย การเวลาเราจะกำหนดการเวลาไม่ได้ ว่าเราจะได้พบเจอกับคนเนี้ยเมื่อไหร่ ในวันเวลาเนี้ยมันจะมาในวันเวลาที่ใช่ วันเวลาที่เหมาะสม วันเวลาที่เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกัน สองถ้วยพบเจอคู่คนที่ใช่ พบเจอคู่คนที่รู้ใจต่างฝ่ายต่างมีสายใยแห่งความรัก สายใยแห่งความผูกพัน สายใยแห่งความเติมเต็มต่างมองตาแล้วรู้ใจต่างหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันและกันนะครับ เป็นพลังงานของ The Magician เป็นพลังงานของผู้รู้ เป็นพลังงานของความไม่มีที่สิ้นสุด เป็นพลังงานของคนที่อาจที่จะมีพลังงานของความโดดเด่น ความมีเสน่ห์ในตัวของตัวเอง เป็นคนที่ชอบริเริ่มอะไรใหม่ๆ หาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่เสมอ ศึกษาหาความรู้รอบๆตัว ไม่ว่าจะเป็นศึกษาหาความรู้ในทุกๆด้าน ในทุกๆอย่าง ในทุกๆแบบ อย่างที่คุณหวัง อย่างที่คุณตั้งใจ ในสิ่งที่คุณเรียนรู้กับมันนะครับ เป็นไพ่พลังงานของสเตน ความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่ง การขยับขยาย การเดินไปข้างหน้า การเริ่มต้นสิ่งดีๆ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ การที่เหมือน มีสิ่งดีๆที่มือของคุณนะ การฝ่าฟันต่ออุปสรรค การเผชิญหน้ากับความเป็นจริงและความเป็นไปนะครับ เป็นพลังงานของไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วันเวลานำพา ให้ได้มาพบเจอ ให้เราได้มาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน คู่อธิษฐาน คู่สัญญา บุญนำพา บุพเพ ให้เราได้มาพบเจอนะครับ ของชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรนะครับ ขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำนะครับ โอกาสความรักครั้งใหม่นะครับขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำเป็นพลังงานของควีนถือดาบการตัดสินใจอยู่ที่ตัวของคุณว่าคุณจะให้โอกาสกับทางเลือกต่างๆกับสิ่งเก่าๆกับสิ่งเดิมๆกับการที่จะมีคนที่จะวนกลับเข้ามาอีกคุณจะเป็นคนที่จะต้องตัดสินใจกับความรู้สึกครั้งนี้ด้วยตัวของคุณการมองไปข้างหน้าการเดินไปข้างหน้าความมุ่งมั่นความตั้งใจในสิ่งที่คุณตั้งใจในสิ่งที่คุณหวัง ในสิ่งที่คุณทุ่มเทกับมัน นะ เป็นพลังงานของไพ่ The Lover ความมีเสน่ห์ในตัวของตัวเอง การ move on ออกมากับความรู้สึก9เหรียญ การเห็นคุณเห็นค่าในตัวของเราเอง ความโดดเด่นของเรา การที่เหมือนมีเสน่ห์กับความสุขที่อยู่กับตัวของตัวเอง โสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณ การโฟกัสถึงสิ่งต่างๆ ที่ความสุขของคุณนะ กับความอึดอัดกับมันยังมีพลังงานแห่งการที่ยังมีกำแพงกับความรู้สึก การที่อาจที่จะช่วงนี้อาจที่จะเคลียร์พลังงานแห่งความอึดอัด ความคับข้องใจ การปลดปล่อยกับความรู้สึก เพื่อ สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ ที่เหมือนมีพลังงานแห่งการดึงดูดสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกร ความสดใส ความร่าเริง ความสุข ความสำเร็จ ความอบอุ่นในตัวของตัวเอง ความจัติก ความยุติธรรม ความเท่าเทียมนะเป็นพลังงานของชาวตุลลัคนาตุลนะครับ เป็นไพ่ของคิงเหรียญมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือ คอย support คอยดูแลซึ่งกันและกันนะครับ The Temperance การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่มีคนที่จะติดต่อกลับมาสื่อสารกลับมานะ มีคนที่จะติดต่อสื่อสารพูดคุย ความมั่นคงไปด้วยกัน อาจที่จะมองถึง ความทุ่มเทและการสร้างรากฐานไปด้วยกันนะครับ เป็นไพ่ของ The Magician ผู้รู้ นะ ด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณ ด้วยสิ่งที่คุณอาจที่จะมีความเก่งในตัวของตัวเองนะ มองถึงอนาคตข้างหน้าของเรามองถึงความเท่าเทียมมองถึงความยุติธรรม จะมีคนที่เข้ามา เท่าเทียมซึ่งกันและกัน ยุติธรรมซึ่งกันและกันนะครับ เข้ามาเหมือนมีความอบอุ่น มีความเอาใจใส่ มีความที่มีความ เป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน เติมเต็มในหัวใจ เติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับ ของชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ